มาหาหอยกันครับ นี่ครับ หอย ภาษาจะกินหอยเนาะ ขี่รถลงมานาซื่อๆ ก็สิทนกินบ่หอยแหม นี่เด้อ น้ำเด้อ สิซาวเบิ่งหอยนี่ จับลงไปก็เจอเลยหอยนี่ โอ้ย สายหอยเนาะ ผู้ใดมักหอยนี่พี่น้อง สุดยอดนี่ ไม่ได้เตรียมไว้เลยนะนี่ ไม่ได้นัดกับหอยนะ ซาวลงไปนี่ถืกเลยนะนี่ นี่เห็นไหมนี่ นี่เบ็ดนี่แต่บักหอยนะครับ น้ำท่วมเนาะ บักหอยมันขึ้นมาเนาะ นี่ นี่ หอยมันสิบ่ได้เต็มตะแกรงรถพุ่นบ่ อย่ามางุ่มเถอะเว้ย เขาเอิ้นซาวเอาเลยนี่หอย จับลงบาทใดก็ได้บาทนั้นนะ บักหอย โอ้ หน่วยงามพร้อม หน่วยบ่ใหญ่เลยครับ พอดี กำลังกินกับก้อยบักหุ่ง ตำบักหุ่งพอดี ซาวหาเลาะพังนะครับ ซาวหาเลาะพัง หอยหน่อย พอได้กินอยู่นี่ โอ้ย ได้ฮอดอีปูพี่น้อง เอ๊ะ แม่ง หนีบมือกู บักหอย โอ้ย หยุมหนึ่ง สี่หน่วยเนาะ ห้าหน่วย หกหน่วย โอ้ย เก็บมาหมดพี่น้อง เบิ่งครับ นี่ บังหนึ่งเลย จับลงไปซื่อ มือหนึ่งถือโทรศัพท์เนาะ จกบ่เบิดเนาะ หยิบลงเป็นโดนหอย มีแต่หอยสวยๆ หอยเด็กน้อยครับ หอยเด็กน้อย หอยงามๆ ปุยปิอยู่ หอยก็ได้ จังบ่บัดนี้ มาเด้อพี่น้อง ใผอยากกินหอย ทักไลน์ ทักเฟซมา สิพามาเก็บ ทางบ้านใดอึด มากินทางพี้เด้อ เตรียมใบใหม่อยู่บัดนี้ น้ำขึ้น หอยก็ขึ้นน้ำ ย่างรอฟังนี่ ต้นเก็บกิน ใครชอบงมหอยนะครับ เราจะจัดทริปนะครับ หาหอยแข่งกันนะครับ จังบ่หอย โอ้ สิเต็มตะแกรงรถแล้ว เข็นมอไซค์เอา จอดจึ๊ก เดิน ลงมางมที่นี่ นี่หอย ซาวลงไปเป็นโดนนะครับ นี่ อู้ หลายคักเด้อพี่น้องเอ้ย เห็นบ่ มือเปล่าเด้อครับ จับหอยมือเปล่านะครับ ซาวลงไปซื่อกะถืกหอย ผู้ใดมักจับหอยเด้อ ของแท้ เบิ่งบางนี่เด้อพี่น้อง ปู๊ด นี่ จังบ่บัดนี้ มีแต่หอย หอยนะครับนี่ หอย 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 ไลฟ์สด ถ่ายคลิปแค่จักนาทีนี่ 5 นาทีนะครับ เบิ่งเด้อพี่น้อง 5 นาทีเต็มตะแกรงรถบ่ เก็บหอย 5 นาที จะได้เต็มตะแกรงหน้ารถเวฟไหม มันก็จับสองมือผมว่าบ่ฮอดแล้วนี่ นี่จับมือเดียวเลยนี่ โอ้ หลายพี่น้องเอ้ย พอบ่ซ้ำนี่ กินแลง จอดไว้เอา สายหอยน้ำท่วมเนาะ นี่นะครับบรรยากาศ น้ำท่วมนาข้าว นาติดแม่น้ำมูลเนาะ ต้องลุ้น ยามน้ำหลายก็ต้องเสี่ยง ข้าวก็ราคาบ่แพง ก็พอได้เฮ็ดพอได้กิน บ่ได้หวังว่าขายข้าวรวยหรอกครับ คนรวยก็แม่นโรงสี พอได้กิน บ่ได้อดอยาก บ่ได้ซื้อเขา ซื้อเขาก็แฮงแพงบาดนี้ ยามซื้อนำเฮานะคือซื้อถืก เขาเนี่ย ถึงงมหอยถึงจมเลยครับพี่น้องเอ้ย อู้ หลายอีหลีบ่หอยแม่ จับลงนี่บ่ต่ำกว่าสองสามเลย ต้องได้ขึ้นมานี่ นี่นะครับ มันปีเป็นปลาริมน้ำจังซี่เนาะ หาบักหอย จกลงมานี่ ปึ๊บ นี่ขึ้นสาม สี่ ห้า หก เจ็ด กำบ่ได้แล้ว เต็มมือแล้ว ใส่แฮน ใส่ตะแกรง นี่เด้อนี่ มือเปล่านี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า เจ็ดหน่วย แปดหน่วย บั้งหนึ่ง เต็มตะแกรงบ่พี่น้อง 8 นาที หามือเดียวเลย โอ้ เขาจะกินบักหอยนี่ เบิ่ง ย่างขวมฟังมานี่ กอดกันลุมอุ้มอยู่นี่ นี่ บักหอย นี่ครับพี่น้อง เด้อ บักหอยเด้อ น้ำท่วมหอยนองครับ นี่นะครับ กับข้าวแลงเรา เราก็หมุนรถกลับบ้านนะครับ ได้แล้วกับข้าวแลง ไป ก้อยบักหอยนะครับ ก้อยบักหอย มื้อแลงนี้ นี่แหละครับ วัตถุดิบหาได้รอบๆ ที่อยู่อาศัย นี่ปลาขี้เหล็ก นี่จะแกงบักหอยใส่ขี้เหล็กบ่ ปลาขี้เหล็กปรุงใหม่ หมดแต่ไลฟ์สด ตกฟองซะแล้ว อ้าว หอย เบิ่งหน้า คนมักหอยเนาะ ได้บ่ เออ เออ เดี๋ยวไปบอกให้ ไปแส เว้ย เบิ่งสายหอยนี่
ฮะ
สายหอยนะ
สายหอยเหรอ
เออ
เอา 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 ดังเลย
พอดีแล้ว ตำเลย ฮะ
ดังมาเดียว เดียว
ไปที่ไหน นี่เก็บในทางเลยสิ